วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมดมืดในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เนี่ยมันทำให้มืดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ประหยัดพลังงาน มันจะได้ อยู่กับเรานานๆ อยู่ทั้งวันไม่ให้มันสว่างเยอะให้มันสว่างเยอะมันก็จะกินแบตไง มันก็ต้องไม่ต้องสว่างมาก มันก็จะได้ไม่กินแบตไง และที่สำคัญ มันรู้สึกว่าถนอมสายตานะ มันไม่แสบตาจนเกินไป คือถ้าหน้าจอมันขาวจองอ่ะไปดูไปดูอ่ะไปดู ไปดูในตั้งค่า เวลาเรากดในตั้งค่าเนี่ยคุณจะเห็นหน้าจอในตั้งค่าผมเนี่ยมันมืดบางคนอาจจะสงสัยทำไมมันมืด <laughs> มันไม่ดำปี๋เลยนะตัวหนังสือสีขาว ปกติเนี่ย พื้นมันจะเป็นสีขาวแล้วตัวหนังสือจะเป็นสีดำถูกไหมอันเนี้ยเวลาเราดูแบบเนี้ย จะมีความรู้สึกว่ามันไม่แสบตา มันมันถนอมสายตาเรา เราก็เราก็ผมชอบฟังก์ชันนี้เอาง่ายๆอ่ะผมชอบฟังก์ชันนี้ เพราะโดยปกติแต่ก่อนก็จะมีโหมดถนอมสายตาโดยการตัดการตัดแสงสีฟ้าซึ่ง มันก็มันก็ได้ประมาณนึงอะนะเออแล้วมันมันก็ไม่แบบเนี้ยคือมันแบบแบบมืดอะมันดีหนึ่งมันประหยัดแบตสองมันประหยัดสายมันมันมันถนอมสายตาเราด้วยเหมือนไปประหยัดพลังงานสายตาเรา อันนี้จะไปตั้งค่าตรงไหนยังไงอ่าอันนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ในเมนูทางลัดนะจ๊ะในการลูดหน้าจอลงมาจากด้านบนนะเป้เนี่ยลูดลงมาแล้วลูดลงมาอีกหนึ่งเที่ยว คุณจะเห็นโหมดมืด มันไม่มีภูกัน เอาไว้ภายหลังไม่ต้องคุยกัน โอเค มา อันนี้เวลาลูดลงมาต้องเก็บภาพหน้าจอมาให้ดู มันจะมีนี่ฟังก์ชันโหมดมืดนี่อันนี้นี่มันเขียนว่าโหมดมืดนะพี่ ถ้าพี่หาไม่เจอเนี่ยพี่ลูดหน้าจอไปทางนี้อีกหนึ่งเที่ยวเพราะมันจะมีอีกหน้าหนึ่งอยู่นะมันมีสองหน้า ไปหาเอาก็แล้วกัน ในโหมดมืดถ้าแตะขึ้นมามันก็จะมืดอย่างที่เห็นนี่แหละ แต่มันไม่ได้มืดหมดนะ ในในแอปเนี่ยมันไม่มืด เช่นในแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยในบางยี่ห้อมันมืดมืดทุกอันเลย แต่อันนี้มันไม่นะ อันนี้เนี่ยใน ไลน์ มันก็ยังขาวอยู่นะอ่ะอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็ใน Facebook อ่ะใน Facebook นี่มันก็ขาวนะ มันไม่ได้มืดอ่ะเนี่ยมันเนี่ยมาประมาณเนี้ยแต่ว่าในฟังก์ชันโทรศัพท์เอ่ยนะมันก็จะมืดเห็นไหมอ่านะแล้วก็ในฟังก์ชัน เอส เอ็ม เอส เอ่ยมันก็จะมืดคือถ้ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันเป็นฟังก์ชันที่มันมันอยู่ในเครื่องเป็นเป็นฟังก์ชันของเครื่องไม่ได้เป็นของแอปที่ถูกติดตั้งลงมามันก็จะมืดเออเอาแค่นั้นนั่นแหละอ่ะวิธีใช้ง่ายๆก็คือในเมนูทางลัดแค่แตะอ่ะเราลองแตะดูก็ได้อ่ะแตะตึกปิดโหมดมืด ทำงานไหม มันก็จะขาวอย่างที่เห็นนี่นะลูกพี่นะอ่านี่ก็จะเห็นว่าเออมันขาวเดี๋ยวอ่าค่อยๆมันเดี๋ยวมันคิดกับงงอ่านี่ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันมันก็จะกลับมาเป็นปกติคือพื้นขาวตัวอักษรดำอ่าอันเนี้ยเป็น เป็นฟังก์ชันที่ที่ผมเลือกใช้เอาโหมดมืดนะแล้วถ้าอีก อีกแบบหนึ่งล่ะอ่ะถ้าเกิดในเมนูทางลัดมันหาไม่เจอทำไงอ่ะ แหมบางทีถามมาก็งง ก็ไม่รู้จะตอบยังไงว่าในเมนูทางลัดมันไม่มีเพราะอะไรนะอ่ะแต่ว่ามันเข้าทางอื่นก็ได้อ่ะเราไปเข้าทางอื่นเราไปใช้ฟังก์ชันนี้ในในในการตั้งค่าก็ได้ไม่ได้ใช้ต้องใช้เมนูทางลัดแล้วก็มาที่นี่การแสดงผลเออมันเขียนไม่ครบถ้าจะพูดถึงการแสดงผลหน้าจอไปด้วยจะครบเลยนะอ่ะ ในโหมดตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยโหมดมืดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยโหมดมืดมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงกลางๆเลยบรรทัดที่สามเนี่ยนะมีโหมดมืดตอนนี้มันปิดอยู่เราก็แค่แตะลงไป อ่ะแล้วเราก็เปิดขึ้นมานี่มันจะมีเนี่ยโหมดมืดนี่นี่ตรงนี้นะพี่นะเห็นไหม <laughs> โจ ฟังก์ชันตรงนี้เปิดขึ้นมาจึก ในโหมดมืดตรงนี้เนี่ยมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งให้คุณเลือกใช้งานคือในเมนูทางลัดมันแค่เปิดหรือปิดแต่ว่าถ้าในตั้งค่าเนี่ยคุณสามารถกำหนดเวลาได้ด้วยนี่การกำหนดการนี่กำหนดการเห็นไหมมันมีให้เราเลือกเลยอาทิเช่นอ๋อถ้าเป็นตอนกลางวันเราอยากให้มันสว่างเราไม่ได้อยากให้มันมืดเออเราก็เปิดได้นี่เปิดฟังก์ชันกำหนดการขึ้นมานะแล้วเราก็แตะลงไปอ้าว โอเค มันปิดฟังก์ชันข้างบนอ่ะแล้วมันก็จะเลือกอันนี้เปิดใช้งาน อันนี้เป็นฟังก์ชันการเปิดใช้งานแล้วปิดใช้งานปิดใช้งานโหมดมืดตอนเจ็ดโมงเช้าตอนนี้มันเกินเจ็ดโมงเช้าแล้วเพราะฉะนั้นมันจึงสว่างโอเคไหมแล้วเราก็ไปเปิดใช้งานโหมดมืดเอาตอนทุ่มหนึ่งเอออันนี้มันตั้งค่าเอาไว้อย่างนี้อ่านะกดลงไปเนี่ยมันจะมีเวลาให้คุณตั้งค่าเลยคุณอยากใช้โหมดมืดในเวลาไหนล่ะอาทิเช่นคุณอยากใช้ตอนห้าโมงเย็นคุณก็เลื่อนไปสี่สิบเจ็ดนาฬิกาอ่ะสมมุติเฉยๆนะอ้าวแล้วก็กดตกลงจึก เสร็จแล้วคุณอยากให้มันปิดการใช้งานตอนไหนเอออ่ะสมมุติเฉยๆนะปิดลงไป สมมุติจะให้มันมืดใช่ไหมเราก็ไปปิดเอาตอนแปดโมงโอเค แล้วเราก็กดตกลงปั๊บ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะมืดเห็นไหมอ่ะมันก็จะไปสว่างเอาตอนแปดโมงแล้วมันก็จะไปมืดอีกทีตอนห้าโมงเย็นอันนี้มันตั้งเวลาได้ด้วยเออนะเราก็ปิดไป ทำไมอ่ะมันมืดตลอดเวลาผมชอบมากกว่าที่จะให้มัน ให้มันมืดสว่างเป็นเวลาคือมันดูแล้วมันจะงงไหมไม่รู้สิอ่ะถ้าคุณไม่งงคุณก็ไปตั้งค่าเอาก็แล้วกันอันนี้มันแล้วแต่ชอบเลยเป็นฟังก์ชัน ที่มีในเครื่องสมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า ก็ไปเล่นเอาก็แล้วกันแล้วแต่ตามใจชอบชอบยังไงก็ตั้งอย่างนั้นไม่มีบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วเครื่องคุณไม่ใช่เครื่องผม เอาเถอะแล้วแต่สบายใจเลยนะอ่าชอบไงก็ว่าไปกันแล้วกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ